ตอนนี้แฟนเงียบไปไม่ทักไม่โทรไม่คุยจะทำยังไงดีคะคนจะมีการแอคชั่นกับเราแบบไหนขึ้นอยู่กับว่าเขาได้รับข้อมูลแบบไหนจากตัวของเราไปครับอันนี้คือการมองโลกของเขาครับมองด้วยไบแอดไบแอดคืออคติมองด้วยเฟียนะครับคือความกลัวครับเขาไม่ติดต่อคุณแสดงว่าครับแสดงว่ามันมีปัญหาที่อะไรครับปัญหาที่ความรู้สึก ความรักคือการขายไอเดียครับให้คนคนหนึ่งเนี่ยเชื่อให้ได้ครับว่าถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขความรักนะครับคือการสนองความอยากของอ e ีกฝ่ายครับคนอยากมีเราส่วนหนึ่งมันอยากเอาไว้อวดด้วยครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรัก คุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิด ของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้เนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ําได้ตลอดที่และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอดนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่งอยากยากต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโก้กับคุณหรือว่าไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับทีค่คนเจ้าชู้ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีสนเสน่ห์นะครับพวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ของผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึก ให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่าทําไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปากหัวปาลมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟน,นะเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นอิวิทยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับาศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคามให้โปรพิเศษอยู่ที่9 9 0บาทครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ l i น์แอ @love99 underscore นะครับหรืออันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ